ถือว่าทนายอนันต์ชัยได้แต้มตรงนี้ไป ว่าตกลงแล้วนะใช่แล้วนะก็คือไม่มีในพระไตรปิฎกอาจารย์เบียร์ก็ยอมรับอย่างลูกผู้ชายว่าไม่มีในพระไตรปิฎกจริงๆผมชอบอาจารย์เบียร์อยู่อย่างหนึ่ง คืออันไหนที่ผิดพลาดแกยอมรับแบบลูกผู้ชายยอมรับแบบแมนๆแล้วก็มีเหตุผลจริงๆผมมา support เหตุผลของอาจารย์เบียร์ ตรงที่ว่ามันก็สมควร ที่ จะต้องมาบอกประชาชนวันนี้ผมก็เห็นด้วยกับอาจารย์เบียร์ก็ยังเห็นด้วยอยู่เช่นเดิมคือพระที่เป็นอรัชชี พระที่ไม่ประพฤติดี หรือพระที่ออกนอกรีตเนี่ย ฆราวาสก็ไม่ควรที่จะไปใส่บาตรครับ ไม่จำเป็นต้องไปใส่บาตรเพราะอะไรครับ เพราะเขาไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นพระ ต่อให้บวชจากอุปัชฌาย์มา ต่อให้อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณไม่มีความบริสุทธิ์ใจ ในการที่จะเป็นพระ คุณก็ไม่สมควรบวชนะครับแล้วก็ไม่สมควรที่จะได้ข้าวจากฆราวาสกินด้วย เพราะถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยไอเหตุการณ์ที่มันผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าคนเหล่านี้พระเหล่านี้ เข้าไปบวชเพื่อ แสวงหาผลประโยชน์ผมยกตัวอย่างเมื่อไม่กี่วันเนี่ย 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ย เจ้าอาวาสวัดหนึ่ง มียาเสพติดไว้ในครอบครอง170กว่าเม็ดมีทั้งยาไอซ์มีทั้งยาบ้า บอกว่าเอาไว้สำหรับเสพ เอาไว้สำหรับเสพนะไม่ได้เอาไว้สำหรับ จำหน่าย ก็มีการไปตรวจ แล้วก็ไปตรวจพระลูกวัดปรากฏว่าเสพยาบ้ากันหมดเสพยาไอซ์กันหมด อย่างเนี้ยพระแบบเนี้ย ผมถามทนายอนันตชัยผมถามมหาหมี เราสมควรที่จะใส่บาตรไหม หรือพระอย่างพระน้ำฝนอย่างเงี้ย ที่ไม่ปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติชอบ ยึดความคิดของตัวเองยึดเอาตัวเองเป็นหลัก แล้วก็พยายามมาบอกว่า สอนแบบทำหน้าทองด้วยความเมตตา เอาหลักของพระพุทธองค์มาใช้ก็คือความเมตตา มันเราก็เห็นครับไอ้ความแถหรือไอ้ความที่ พยายามที่จะ อนุรักษ์เอาไว้ซึ่งจารีตประเพณีจารีตประเพณีก็คือเนี่ยการทำเครื่องรางของขลังการผลิตพระขึ้นมาการเสกน้ำมนต์การลงหน้าทองอย่างเงี้ยนี่คือประเพณีเป็นพฤติกรรม ในความหมายของทนายอนันตชัย ในความหมายของคนที่เขาปกป้องเขาปกป้องพวกนี้ ปกป้องพิธีกรรมปกป้องจารีตประเพณีจารีตประเพณีให้มีการเสกเครื่องรางของขลังนะ มีการหล่อรูปนู่นนั่นนี่นะมีการฝังลูกนิมิตมีอะไรต่างๆนานา อันที่จะเป็นสิ่งที่จะชักนำประชาชนให้ไปสู่ ความงมงายไม่ได้ไปสู่พระธรรมคำสั่งสอน
ใหม่ Super Stay Tidy Tint จาก Maybelline New York ปาก matte เบลอ ไม่ transfer ติดทนนานถึง 12 ชั่วโมง สัมผัสเบาสบายปาก ใหม่ Super Stay Heavy Tint จาก Maybelline New
ผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมเรามาถึงยุคนี้มาถึงยุคที่เด็กเขารู้ทันหมดแล้ว มาถึงยุคที่มันเป็น 4G 5G แล้วมาเป็นถึงยุคที่ 5G แล้วคุณยังไม่ยอมรับความจริงกันอีกหรือว่า ไอ้สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการบอกเล่ามันเป็นความเข้าใจผิดมันเป็นกุศโลบายหนึ่งเพื่อที่จะให้ศาสนาพุทธเนี่ย เป็นศาสนาที่ ไปถึงประชาชนจริงๆมีพระรูปหนึ่งผมไม่มั่นใจว่าชื่ออะไร มาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของอาจารย์เบียร์ ไม่ได้กล่าวถึงอาจารย์เบียร์แต่กล่าวถึงว่าสอนผิดเหมือนให้ยาพิษเหมือนเอายาพิษใส่น้ำให้ญาติโยมได้กิน หรือให้คนที่รับฟังได้กินก็น่าจะหมายถึงอาจารย์เบียร์นะ คือความหมายของพระรูปนี้ที่ท่านบอกเนี่ยก็คือบอกว่าการที่ คนสอนผิดเนี่ยเหมือนเอายาพิษให้ ผมก็ไม่เข้าใจคำว่ายาพิษคืออะไรแล้วก็ยังพูดไปถึงเรื่องจารีตประเพณีว่าไม่ควรจะไปลดทอนไปตัดทอนใครจะเชื่อยังไงก็เชื่อไป นะครับเป็นสิทธิ์ของใครของมันเรื่องนี้ผมเถียงเต็มที่นะ และผมเถียงเต็มที่ต่อให้ใครจะยอมรับก็ยอมรับผมจะไม่ยอมรับเรื่องนี้ ประการแรกคือมันเบียดบังพระธรรมคำสั่งสอน มันจะไม่ทำให้พระธรรมคำสั่งสอนเนี่ยนะครับขึ้นมา เราเอาจารีตประเพณีมาเบียดบังพระธรรมคำสั่งสอนตอนนี้คนไปคลั่งเกี่ยวกับเรื่องของจารีตประเพณีวัฒนธรรม จารีตประเพณีคืออะไรจารีตประเพณีอ๋อเขาเคยทำพระมาก่อนเขาเคยผลิตเครื่องรางของขลังมาก่อนนั่นเป็นจารีตประเพณีที่ทำได้ไม่มีปัญหา ก็ทำกันไปบูชากันไป ให้ประชาชนหลงงมงายกับการบูชาสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ถึงความเป็นจริงได้ แต่เรา